พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ เจ้าอยากจะทำลายตระกูลจินทำไมต้องพัวพันเรื่องสกุลฉินด้วย มันเป็นเพียงความบังเอิญ หากคนของข้าไปรบกวนองค์รัชทายาทปานเชียต้องขออภัยด้วย แต่เรื่องของตระกูลฉิน ปานเชียเองก็มีแผนการของตัวเอง หวังว่าฝ่าบาทจะเข้าใจ อย่าได้ยื่นมือเข้ามายุ่งมากนะ หากข้าเดาไม่ผิดที่เจ้าต้องการจัดการกับตระกูลฉิน จินและติงฉาน เพราะเรื่องของห้องฉูในตอนนั้นใช่หรือไม่ หอเทียนจีเรียกได้ว่าเป็นหอรวบรวมข่าวกรองชั้นยอด ไม่มีใครจะปิดบังฝ่าบาทได้ ฝ่าบาทวางพระทัย ปานเชไม่มีความทะเยอทะยานอะไรเพคะ ข้าเพียงต้องการล้างมลทินให้กับตาของข้าเพื่อฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ของตระกูลเหยา เรื่องของห้องชูนั่นเป็นฝีมือของท่านแม่ทัพฉินจริงๆ แต่เขาได้ไปจากที่นั่นสามปีแล้ว แล้วเจ้าอยากให้ตระกูลฉินมีจุดจบแบบไหน เมื่อก่อนคำสั่งมาจากท่านแม่ทัพฉิน แต่คนที่สังหารโจรห้องชูกลับเป็นบุตรชายของเขา ก็คือท่านแม่ทัพฉินคนปัจจุบันผู้สืบทอดตำแหน่งสูงสุด ถึงแม้ข้าจะไม่ฆ่าคน แต่ข้าก็ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา ข้าจะช่วยล้างแค้นให้กับท่านตาของเจ้า ตระกูลฉินข้ามีแผนไว้แล้ว เจ้าห้ามแตะต้อง ฝ่าบาทมองจากมุมหม่อมฉัน ท่านแม่ทัพฉินเป็นแม่แท้ๆของท่าน ข้าไม่เชื่อท่านเลยจริงๆ แต่จากมุมที่ข้ามอง ในอนาคตถ้าจะจัดการกับตระกูลฉิน เราก็ไม่อาจเป็นศัตรูกันใช่ หากองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์ในอนาคต ตระกูลฉินมีอำนาจมาก การเมืองต้องได้รับการควบคุมจากเขา ข้าอยากลองคิดดู แต่ไม่ยอมให้คำตอบง่ายๆหรอกนะ ตอนนี้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องสู้กับองค์รัชทายาทมิสู้ถอยกลับก่อนรอให้ตำแหน่งของตระกูลเหยาเลื่อนขั้น มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับตระกูลฉิน เชียเชียข้าไม่พูดให้เจ้าปล่อยวางความแค้น แต่ก็ไม่อยากให้เจ้าถูกความแค้นกลืนกิน ข้าแค่อยากถามว่าที่ท่านเกลียดชังข้ามาโดยตลอดเป็นเพราะท่านปู่เข้าใจอ๋องชูผิดท่านเลยโกรธข้าใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะท่านย่าเคยบอกว่าฮ่องเต้องค์กรถูกจินฉินติงคุณชายทั้งสามคนหลอกลวง อย่างไรก็ตามทั้งสามตระกูลก็รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จักรพรรดิองค์กรจะสวรรคตก็หาโอกาสที่จะจัดการกับพวกเขาไม่ได้ ดังนั้นข้าจึงไม่ได้โกรธท่านเพียงเพราะอดีตฮ่องเต้ ฝ่าบาทอย่าทรงมองมาที่ข้ามากเกินไปจะดีกว่า ข้าได้ยินมาว่าชิงไตกับฮ่องตวนมั่นหมายกันอย่างลับๆความสัมพันธ์ก็กำลังดีขึ้น ช่วงนี้ฝ่าบาทก็ระวังหน่อยก็ดี เดี๋ยวเจ้าจะให้ข้าระวังพี่สาวเจ้าทำไม ฝ่าบาททรงมีใจให้พี่สาวข้าจริงๆหรือ เหยาปานเชีย ถามแบบนี้ตกลงเจ้ามีใจหรือไม่ ฝ่าบาทเคยบอกว่าจะไม่ทำอะไรข้า หากกลับคำก็อย่าให้คำสัญญาสุ่มสี่สุ่มห้า